สวัสดีครับ กลับมาอยู่สวนป่าเรียบร้อยแล้ว เริ่มจาก อยากกินมะละกอ สิ่งที่ต้องเตรียมคือกะละมังใส่ ใส่ใส่ที่พร้อมกิน มีด กับอุปกรณ์สำหรับปอกเปลือก แล้วก็ เนื่องจากมะละกอมีสองลูกก็จะทำที่เก็บ สองอันจะได้แยกสายพันธุ์ อันนี้เป็น มะละกอ ขวามือขวาผมจับเนี่ยเขาเรียกว่าฮาวาย อันนี้จะเป็น มะละกอที่เป็นพื้นบ้านอยู่ในทรงของ ฮอลแลนด์ นะครับเป็น ผมจะชอบเรียกว่าลูกกลมยาว กลางหรือกลมกลางก็ได้ ซึ่งดูนะครับ เนี่ย ปอกหนานิดนึงเพราะเดี๋ยวตัวเนื้อก็จะเอาไปให้น้องปลากิน ไม่ได้เสียดายอะไร ไม่ทิ้งเลยนะครับเราทำ zero waste ตลอดเวลา หมายถึงว่า zero waste ของเราเป็น zero waste เป็นนิด เป็นนิสัยเป็นวิถี ไม่ใช่ เป็นการเอามาเพื่อให้ทุกคน ไขว้เขวหรือ story แต่เป็นเรื่องราวชีวิตจริงเราที่เก็บ อย่างพอเหมาะพอดีซึ่งพอเหมาะเราอาจจะเป็น อะไรที่ใครทำตามแล้วยาก แต่พอเหมาะเราก็จะทำให้คนเนี่ย สามารถเข้าถึงความพอได้สูงขึ้นเรื่อยๆ เราไม่อยากใช้คำว่าสูงสุดเนาะเพราะว่าความพอของแต่ละคน ก็ไม่เท่ากันทุกคนมีที่มาที่ไปก็ไม่เท่ากันอย่างนี้ครับ ปอกแบบนี้เลยจริงๆแล้วบางที ถ้ารีบๆก็ใช้มีดปอกเลย จะทำให้ดู วันนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะเสียงก็อาจจะเปลี่ยนเพี้ยนเล็กน้อย เดี๋ยวปอกให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อ่าผ่าเลย เดี๋ยวค่อยปอกอีกลูกหนึ่งทีหลัง นี่ครับ เมล็ดเป็นอย่างนี้ ผมจะใช้เนื่องจากเป็นลูกกลมใหญ่ก็จะใช้ใส่อันนี้เลย วิธีเก็บเม็ดนะครับ อาจจะทำให้เห็นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ คนเดียว แล้วก็เพิ่งฝึกทำคลิป คนเดียวพูดคนเดียว นะครับเดี๋ยว ไป แนะวิธีเก็บรักษาอีกที อย่างที่บอกวิธีนี้ไม่ใช่วิธี ที่เป็นวิชาการจ๋าจริงๆแบบนี้ทานได้ แต่ก็ บางท่านอาจจะไม่ชอบก็ไม่ปอกลงชามโดยเฉพาะ วันนี้คุณเดือน เขา ไม่ค่อยสบาย ผมจะให้กิน พวกเนี้ยเพื่อได้สารอาหารที่ดีแล้วก็วิตามิน ก็เลยว่าเดี๋ยวจะดูแลเธอด้วยการปอกมะละกอ สุกไม่มากให้กิน อันนี้ไม่ได้สุกมากนะ สุก พอเหมาะพอดี หวานกลางๆ ไม่ได้หวานจัด แต่ว่าอันนี้มันมีสารอาหาร แอบใส่ไปบ้าง บางลูกถ้าไม่หยิบก็เว้นไป เผื่อลูกชาย เจ้าน็อตเขาจะกิน นะครับ ทำไปสองชิ้นละ ยังเหลือเม็ดมหาศาลเลย เดี๋ยวผม ถือโอกาสคุยเลยนะ เพื่อให้งานมันเร็วขึ้น รูปแบบที่ทำเนี่ยค่อยๆเรียนรู้เป็นวิธีการพึ่งพาตัวเอง หมายความว่าคุณผู้ชายของบ้าน คุณที่เป็นพ่อบ้าน ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้นำผู้ตาม ก็มีความสามารถในการปอกมะละกอเป็นได้ จะพูดให้ฟังเลยว่าสมัยที่ เป็นครูอยู่ห้าปี ทำบริษัทคอมพิวเตอร์ร่วมยี่สิบปีนะครับ คิดว่าไม่ค่อยคุ้นเคยกับการปอกมะละกอให้ ให้ที่บ้านกินเลย อาจจะด้วยเราซื้อมะละกอ แล้วก็ตอนนั้นงานมารีบเร่งก็มีแม่บ้าน แม่บ้านหมายถึงคนที่มาช่วยงานบ้าน เต็มเวลาเลยเงี้ยครับ ช่วงนั้นเรา ก็มักจะได้กินมะละกอ แต่เป็นมะละกอที่แบบ มาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วก็ มีคนปอกให้กิน แต่เดี๋ยวนี้ เรากลับมาอยู่สวนป่าเราก็สนใจการพึ่งพาตัวเองงั้นการปอกมะละกอกินการดูแลในครอบครัว ผมก็นิยมทำเนี่ยได้ละกินกันเยอะเลย พอได้อย่างนี้เสร็จอีกลูกหนึ่ง ก็ไม่ค่อยอยากจะปอกเท่าไหร่ แต่ปอกดีกว่า เพราะว่า ได้จั่วหัวให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วว่า มะละกอ มันมีสองสายพันธุ์ ต่อไปผมจะ ทำพันธุ์ฮาวาย ไอ้ได้เม็ดขนาดเนี้ย เยอะเหมือนกันนะ อ่า อยู่ในบ้านเดียวกันพอดีคุณเดือนเขาก็ฟังข่าวไม่เป็นไร เพราะว่าเสียงของผมก็น่าจะ ชัดเจนพอจะสื่อสารกับเพื่อนๆได้ ฟังไปเป็นแบบธรรมชาติ นะครับ มา อันนี้ จะเป็นพันธุ์ ฮาวายดังที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้เป็นพันธุ์ที่ผมให้ความสนใจ เป็นพิเศษอีกพันธุ์หนึ่ง เพราะนี่จะเป็นตัวเต็มทำให้เรากินได้ง่ายคนที่อยู่คอนโดคนเดียวกินลูกหนึ่งต่อมื้อเนี้ยเหลือๆเลยครับ อ่ะ เรียบร้อยละ ผ่านะ ฟืบ เม็ดอย่างนี้เลย ลองชิมนะ หอม หอมคนละแบบ แล้วก็อร่อยด้วย ส่วนตัวแล้วผมชอบ ฮาวาย ชอบฮอลแลนด์ชอบแขกนวลชอบแขกดำ สี่สายพันธุ์เนี่ยอ้อ อีกสายพันธุ์หนึ่งโกโก้ซึ่งพอผมชอบแค่นี้ผมก็ปลูกแค่นี้ที่เหลือก็ไม่ค่อยได้สรรหาละ เพราะว่าเท่านี้ มันก็พอพอมากที่จะดูแล ตัวเองครอบครัว ได้ในเรื่องการอาหารแต่ว่า ขณะเดียวกันสามารถแบ่งปันพันธุ์ที่เราไม่ต้องไปซื้อพันธุ์จากบริษัทใหญ่ๆมาแล้วเราก็สามารถชวนเพื่อนๆเก็บเมล็ดพันธุ์เองได้ นี่แหละสิ่งที่ผมชวน เพื่อนๆทำครับ เดี๋ยวนะ สดๆอย่างนี้เลย คือมันก็ หอมอร่อย เนื้อไม่หนาเกินไปแต่หนาอย่างเงี้ย อืม เดี๋ยวผมก็ จะเอา มีดไปล้าง ช้อนไปล้างแล้วก็ ไปแยกเม็ดสองอันอันนี้เป็นฮาวายมือซ้ายเนี่ยนะ มือขวาก็จะเป็นฮอลแลนด์ฮอลแลนด์กลมยาว ไปเก็บในในแก้วกลมยาวแช่ไว้สักสิบห้าวันพอมันเน่าเนี่ยก็ล้างล้างล้างแล้วก็เอาเม็ดไปเก็บใส่ขวดใส่ตู้เย็นเก็บไว้ปลูกได้ เป็นมะละกอที่แสนอร่อยส่วนเปลือกนี่ครับเดี๋ยวไปให้น้องปลา โอเควันนี้เท่านี้ครับ